ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะในช่องของคุณ Stave Kung อยู่แล้วนะฮะ เฮ้ยก็ วันนี้ก็จะมาเล่นในเกมเศรษฐีนะฮะเพลินๆ ก็คือผมกำลังสร้าง สวนสัตว์ให้มันแบบว่าให้มันพอดีอยู่นะฮะส่วนข้างในเราก็จะมาถ่ายตอนไอ้ที่อัดคลิป ตอนที่ เราถ่ายทำนะฮะ มาที่ 5S บวกเหรอ ถ้าใคร ภาพไม่ชัดนะฮะปรับภาพเลยนะฮะเพราะว่า260นี่คงจะไม่พอนะฮะ ต้องประมาณ400นะฮะหรือไม่ก็300ขึ้นนะฮะถึงจะพอโอ้ย S บวก โอ้ อันนี้9แล้วเว้ย S บวกอีกโอ้โห อะไรมันจะซีเรียลอะไรขนาดนี้ โอ้กว่าอีก 80ก็พอมั้งถึงไหมไม่ถึงอีก ที่เยอะมา40ก็ไม่ถึง ฝากถึงคามาโนะนะฮะ ก็คือผู้ช่วยผมนะฮะก็ คามาโนะนะไม่ใช่ดิคามารินะฮะก็ ผู้ช่วยไอ้ปื้มนะฮะ มันได้ลงคลิปแล้วมันก็หลุดนะฮะมันก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะก็เสียดายไปนะฮะ ผมไม่อยากบอกชื่อคลิปมันนะฮะ มันก็ตีผมนะฮะเมื่อกี้มันก็ นะฮะดีนะที่มันหลุดไป จะถ่ายนะฮะ one two three four five S บวกโอ้โหโคตรกากเลยผมมีแล้วนะฮะ โอ้ยเด็ก มันได้อย่างนี้ดิ fuck you man โอ้ไม่เคยได้ S หรอกไว้เนี่ย ก็พี่สตีฟก็ไม่สบายนะฮะ เสียง โอ้ยอยากจะฆ่าตัวตาย เดี๋ยวแม่งมันเอาแค่นี้แหละแม่ง ภารกิจอะไรอยู่เนี่ยโจ อะไรกัน fuck you man โอ้ยจะขอไปเล่นใหม่ดีกว่าไหม ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูกันไปนะฮะ ผมขอจัดตารางให้มันเล่นไปนะฮะ เอา ประมาณนี้ก็พอแล้วปานกลาง ปกตินะฮะ ผมใช้มาเล่นอัตโนมัตินะฮะผมก็พากไปด้วยนะฮะ ซึ่งผมก็จะจัดตาราง ออกได้ไปเต็มเน็ตมาแล้วนะฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
คนสองตลอดเลยอันดับแรกเดี๋ยวตอนแรกผมขอเปิดก่อ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหได้หมวกกันน็อกเลย What the fuck you mean?
ตาฉันแล้ว 9
โอ้ย แค่นี้ละฮะเดี๋ยวผมก็จะดูไปพลางด้วยนะฮะ
11
มุมนี้ดูชัดจังเลย
ตาฉันแล้ว
ผมจะออกเท่าไหร่นะ อะไรวะ5ไงโอ้ยเครื่องบินด้วย เดี๋ยว กดอัตโนมัติก่อน โอ้ย
9
ไปไหนดีวะ ไปไหนดีวะไปไกลๆเลยเดี๋ยวยึดเมืองแม่งเลยเนี่ย
ตาฉันแล้วต้องการได้เลย
มันจะได้มีจุด ไม่เอาดีกว่าเอานี้แหละ ไกลๆดี ปล่อยแม่งเลย
9
ขอร้องไปหนู
ตาฉันแล้ว
มันหยุดยืนไม่ได้ว่ะ
9
เฮ้ย เออให้มันไอ้นั่นไปเดนมาร์ก
สร้างแลนด์มาร์ค
อะไรเนี่ยอังกฤษธนศิลปประวัติอังกฤษธนศิลปประวัติ
9 ตาฉันแล้ว 6
อังกฤษธนศิลปประวัติอังกฤษ
7ตาฉันแล้ว
ทางดีๆหน่อยลูก
8
เกาะก็มี โอ้ยหนักจริงๆเลยชีวิต วิทยาศาสตร์เกิดมาเนี่ยมันเยอะจริงๆเลย
ตาฉันแล้ว
พรุ่งนี้มีสักคนหรือเปล่า
9
เดี๋ยวได้9ว้ายอ้าวชิบหายละเรานี่หว่า โถมาลงมาไว้
4ตาฉันแล้ว
โอ้ย อะไรวะ อ๋ออังกฤษเรา
6 7
นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่อะไรหน้าที่พลเมืองเหรอเนี่ย
ตาฉันแล้ว 7
โอ้ยตายแล้ว
10
กิด
ตาฉันแล้ว
กิด
7
กิด ผมว่าเล่นอัตโนมัติจะโหดกว่าเราอีกนะเนี่ย ดูดิ แม่งเล่นเอาเล่นเอา
สร้างแลนด์มาร์ค 6ตาฉันแล้ว
เฮ้ยแม่งโหดป่ะดูดิ แม่งรู้ว่าต้องสร้างไอ้นี่ก่อนเว้ยอะไรวะ
10
ไอ้นี่แลนด์มาร์คที่มัน คะแนนเยอะๆเว้ย ที่มีเงินเยอะๆเว้ย
11
โหดว่ะ
ตาฉันแล้ว
นี่มีอาวุธด้วยนี่หว่า
Double 6เลือกเมือง ได้เลย ตาฉันแล้ว World Cup
อะไรวะ มองไม่เห็น
9
เก็บแล้วทั้งสี่แล้ว
9
หมดแล้ว หลายอย่างเลยก็คือหมดแล้ว
ตาฉันแล้ว
ไหนเราถึงไหนแล้ววะ
5
วิทยาศาสตร์
4
เฮ้ยถึงไหนแล้ววะ อ๋อถึงนี่ภาษี
ตาฉันแล้ว 8
ดูดิ คอมมันเล่นมันกับผมอีกแล้วเนี่ย ดูดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวก็ชนะได้ มา
11
ภาคต่อ ให้มันเล่นต่อไปนะผม
ตาฉันแล้ว
นี่ตอนหลังเสร็จแล้ว เดี๋ยวจัดไอ้นี่กันดีกว่าโอ้ย
7
ที่นอน เยอะแยะลำบากยากเย็นจริงๆเลยเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆหน่อยนะเพราะว่าผมจัด
8 ตาฉันแล้ว
อยู่นะ
9
ไม่ใช่
ไม่นะ 10ตาฉันแล้ว 11 7ตาฉันแล้ว 7
เฮ้ยเอาเว้ยวางเว้ย แม่ง
Double 10 Double 8
แต่เราอย่างวะเนี่ย
6
เฮ้ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เอ๊ะหล่น
8
โทรศัพท์แม่งหล่น
เลือกเมืองได้เลย
อันนี้ก็ได้วะอะไรก็ได้ได้
จัด World Cup
หมดเลย คอมเมนต์ต่อ
7
โอ้ย
ตาฉันแล้ว
ดูไปดูมาจะสีเหลืองแล้วเนี่ย คอมแม่งเล่นเก่งเลย
4เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน 9เลือกเมืองได้เลยตาฉันแล้ว
เฮ้ยเราจริงแล้วยังไงวะเพลงนี้
Double 10ตาฉันแล้ว 11 Double 6
โอ้ยชุบ ลองดูมาเล่นนี่
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย
7เลือกเมืองได้เลย จัดเลยค่ะ
เล่นต่อ
8
ชนะแล้ว
ยอด
อะไรวะเนี่ย ยังไม่ได้เล่นเลย โย อะไรดีวะ ยากกว่านี้ อย่างนี้แล้วกันนะ ไม่ตายหรอก ยังไงผมก็แพ้มัน แต่ถ้าจะชนะนะมันก็เสี่ยงมากกว่าชนะ ผมเคยแบบว่าเล่นรอบกับมันด้วยนะฮะโคตรนานอะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ผม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ที่สองแล้วอยู่วันที่13ด้วยอันนี้พอได้เนี่ย
10
ผมทอยไป12เลยแล้วกันนะฮะ ถ้าหมวกกันนกจะเปิดนะฮะไปดูกัน
ตาฉันแล้ว
บันทึกอยู่นะฮะ ปึ๊บหัวน็อก ไม่ออกนะฮะออก11ทำไมไม่ออก10วะ
11
เฮ้ยอย่าไปเมืองมันนะเว้ยเอ้ยไม่ไปดิ
7
โอ้โหเชือก อย่าให้มันไปเมืองมันแล้วกันนะฮะโหนี่คือโจมตีอย่างเดียวนะฮะไม่ต้องไม่รักษานะฮะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห ทีนี้ถ้ามันออกเด็ดแม่ ไปขัดขวางให้มันได้อะไรวะเนี่ย เออตรงนี้แม่ง
สร้างอาวุธสงคราม
เออ ไม่ได้นะ
9
โอ้ยผมเสียวมากเลยนะฮะเล่นกับ
เสี่ยงดวง
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
รอดแน่กู อยู่ใต้ทีแล้วจะแพ้แล้วนะฮะ
10
จังหวะเนี้ย
ไม่นะ
แค่เนี้ยก็ดูว่าจะแพ้แล้วนะ
ยึดสมรภูมิตาฉันแล้วสร้างอาวุธสงคราม
แค่นิดเดียว โด
double
โถน้อยเม็ก
2
อัปเกรดนะฮะเราจะไม่โจมตี
ฉันแล้ว
แล้วค่อยไปโจมตีไอ้ตรงนี้
9
8ถุย โหมันโคตรหนักเลยชาติ เอาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะตรงนี้มันคูณ4มันโหดอยู่แล้ว
สร้างอาวุธสงคราม
เก็บเลยสัตว์
ตาฉันแล้วสร้างอาวุธสงคราม
เจาะเลยหนู
9
ไม่เคยได้นะสงสัยคงจะได้8แน่กู
เสี่ยงดวง
เออดี ชิบหายแล้ว ยังไม่ได้นะ
7ตาฉันแล้ว
โอ้ยไปเมืองมันแม่งเลยเอาชิบหายเสือกมาอะไร
12
โอ้
ตาฉันแล้ว
มันยังไงของมันเนี่ย12เนี่ยดี
double 12
โอ้ เสีย ยาก
ตาฉันแล้ว 11
ติดคุกอีกเอา ไม่ติด โจมตีแม่งเลยมีอาวุธเยอะ นี่ไงล่ะ ติดคุกอีก5ไม่เป็นไร มาติดก็ได้ โอ้ม แค่นี้ก็ได้ครับ บอกตรง ตีกลับได้นะ ผมโหดกว่า เนี่ยมันคูณ2 แค่นี้
ตาฉันแล้ว
12ไป
12
นี่เล่นแล้วครับเล่นแล้วครับตอนนี้
10
โจมตีเมืองแม่ง แค่นี้ก็จบแล้ว แต่ตอนหลังๆนี้ผมรู้สึกว่าผมจะชนะนะ
ตาฉันแล้ว
ไปแม่ง โจมตีดี ผมรู้สึกได้เท่าไหร่ดีเนี่ยเจ็บอีก
7
โอ้ยแล้วมึงดู แพ้ไปดิ โอ้ม500 1,100นะฮะ ที่จริงเปิดมาตังผมเป็นล้านๆนะฮะ แต่ตอนนี้เหลือ600,000นะก็อัพไปเยอะเลย GPT มีข้อดีของตัวประกอบกันก็คือ มันแบบว่า ลบทิ้งไปแล้วนะฮะมันมีตัว S บวกตั้งเยอะตั้งแยะนะฮะเสือกมันแล้วผมขอ ลองโหลดมาใหม่นะฮะมันก็เหลือ S บวกเหมือนเดิมนะฮะ ไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ มันเป็นยังไงของมันก็ไม่รู้นะฮะ อย่างน้อยก็ดีแล้วละที่ S บวกมันไม่จากหายไป S บวกมีแวมไพร์ด้วยโจ แวมไพร์นี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะเก็บไอ้นั่นได้ อัปเกรดไอ้เหี้ยนี่แม่งเลยเนี่ยไม่รู้จะได้อะไร EP คูณ2ลองเดี๋ยว ลองเอาไอ้เหี้ยนี่ไปที่น่าจะพอ น่าจะพอเอาตัว A ไปสักตัวนะ น่าจะพอ30 4รู้สึกว่า โอ้ยกลับบ้านแล้วเนี่ย โอ้ย 27แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย27 โถ่เว้ย แค่นิดเดียวเอง โอ้ย ก็ขอลาไปก่อนนะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ